เดี๋ยวมาแกะสินค้าสั่งจากจีน AliExpress ดูกันว่าข้างในเป็นยังไง แกะมาแล้ว เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไง มีรอยงอตรงปลายเล็กน้อย สินค้าตรงตามที่ส่งมา วนก็โอเคใช้ได้ตรงตามที่ส่ง เดี๋ยวจะมาเริ่มแกะสินค้า